สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วกับนินทาฟุตบอลกับช่วงนินทาหงแดง จะล่าไปให้ได้เลยใช่ไหม จะทุ่มให้เป็นสถิติโลกให้ได้เลยใช่ไหม อัลอิตติฮัดยังไม่ยอมลดละเลิกในการไล่ล่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ลิเวอร์พูลล่าสุดพวกเขาพร้อมสร้างความฮือฮาด้วยการยื่นข้อเสนอเป็นจำนวนสถิติโลกเพื่อนำดาวเตะชาวอียิปต์วัย สามสิบเอ็ด ปีมาเสริมแกร่งให้ได้ อัลอิตติฮัดสโมสรในศึกซาอุดิอาระเบียประเทศซาอุดิอาระเบียเดินเครื่องหวังจะเอาโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าลิเวอร์พูลมากประสบการณ์มาร่วมทัพให้ได้โดยพร้อมทุ่มเงินเป็นสถิติโลกจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ ล้านยูโรหรือราวๆ เก้าพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาทเพื่อให้หงแดงปล่อยตัวนักเตะมาร่วมทัพ ทีมดังในแดนเศรษฐีน้ำมันพยายามที่จะเซ็นสัญญากับบังโมในช่วงซัมเมอร์ล่าสุด โดยยื่นข้อเสนอจำนวน มหาศาลเพื่อยั่วให้ลิเวอร์พูลยอมปล่อยสตาร์ลูกหนังชาวอียิปต์ไปเล่นกับพวกเขาแต่สุดท้ายโดนปฏิเสธอย่างไม่ไยดี อย่างไรก็ตามอัลอิตติฮัดยังไม่ยอมละเลิกและพยายามที่จะนำโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาวาดลวดลายร่วมกับทีมโดยพวกเขามีแผนเด็ดที่จะทำให้ยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ ยอมใจอ่อนปล่อยตัวมา The Atlantic สื่อมาตรฐานสูงรายงานว่าอัลอิตติฮัดเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลถึง สองร้อยสามสิบสี่ ล้านยูโร เพื่อให้ลิเวอร์พูลพิจารณาขาย King of Egypt ซึ่งจะหมดสัญญาในกลางปี สองพันยี่สิบห้า ในช่วงซัมเมอร์นี้จะถึง ต่อต้องรอนะครับผมและก็ยืนยันอย่างเป็นทางการจากเจ้าตัวเพราะตอนนี้เราได้เสียโค้ชอย่างเจนคล็อปไปอย่างแน่นอนแล้วและแน่นอนว่าไม่อยากเสียบังโมไปเพิ่มอีกคนนึง จะอยู่หรือจะไปก็ขอให้นายตัดสินใจให้ดีเพราะนั่นคืออนาคตของนายนะบังโม ชอบคลิปแบบนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ว่าชอบ นินทาฟุตบอล